สวัสดีค่ะ ช่อง MUDA KLAIBAAN พี่หมูม่วงจากประเทศแคนาดามาอัปเดตข่าวสารลุงพลคนบ้านกกอกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ลุ้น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 ข่าวนี้ลุ้นกันจริงๆ 27 ตุลาคมปี 2563 นี้ ลุงพลป้าแต๋นเพิ่นจะขึ้นบ้านใหม่พี่น้อง พวกเราชาว FC ชาวเผือกก็อยากฮู้ พวกเราก็อยากรู้ ตาชาญกับยายสมควรสิมาบอ สิมาบอ เพิ่นจะมาไหม ตาชาญกับยายสมควรเฮาก็ลุ้นกัน เพราะว่าเพิ่นเป็นพ่อแม่ของป้าแต๋นแม่นบ่ล่ะ ก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันด้วย เฮาก็มาลุ้นกันว่าเพิ่นสิมาบ่เนาะ หลังจากนั่งลุ้นอยู่สักพักหนึ่งแอดก็ตระเวนไปทุกช่องเลยนะคะ ไปดูข่าวยูทูบเบอร์ทุกช่องที่ทำข่าวอยู่ที่บ้านกกอก ต้องบอกว่าดูเป็นสิบสิบช่องพี่น้อง ดูเป็นสิบช่อง จะบอกว่าทุกช่องก็ไม่ใช่ ดูเป็นสิบสิบช่อง ก็ไม่มีใครมีคำตอบเด้ แอดก็เลยคิดว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เราชาว FC ลุงพลป้าแต๋นมาลุ้นด้วยกันพี่น้อง มาลุ้นด้วยกัน ก็ภาวนาให้เป็นข่าวดีก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ตัวแอดเองถามว่าลุ้นแบบไหน ก็ลุ้นอยากให้เพิ่นมาแล้ว อยากให้พ่อให้แม่เพิ่นมาแล้ว มันเป็นงานขึ้นบ้านใหม่ของลูกสาวเนาะ ลูกในไส้ลาวแท้ๆเนาะ สายเลือดจังได้ไปกะถิ่มกันบ่ขาดดอกเนาะพี่น้องว่าบ่ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ใจเพิ่นเด้ หัวใจเพิ่นสิคือจังใดเฮาบ่ฮู้ ลาวสิมาได้บ่ ผู้ลางคนว่า แกจะมาได้ไหม ถ้ามามันจะขัดใจลูกชายคนเล็กของแกไหม <laughs> เพื่อนๆถาม เพื่อนๆถามกันคุยกันเนาะในกลุ่มเนาะ มันจะบ่ขัดใจน้าแตบ่ ว่าซั่น เอาไม่รู้เด้อ แอดก็ไม่รู้เด้อ เอา เพิ่นก็อาจจะมาหรือไม่มาก็ไม่รู้ เอามาลุ้นกันพี่น้อง มาบ่มาบ่ฮู้ละ ลุ้นนำกันพี่น้องเนาะ อ้าว มาลุ้นนำกัน โอเคพี่น้อง ข่าวสารนี่ยังไม่มีคำตอบ สิ่งที่จะพูดได้วันนี้คือลุ้นกันต่อไป หวยสิออกจังใดพี่น้อง อ้าว อันมื้อนี้ก็มาแวะบอกข่าวกันเท่านี้ก่อน มางงๆไปงงๆจังซี่ล่ะ <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้แอดก็มาสรุปคลิปสั้นๆเท่านี้ก่อนนะ ยังคงทำคลิปลุงพลป้าแต๋นอยู่เสมอ แล้วก็ยังสนับสนุนไปจนกว่าคดีจะสิ้นสุดนะคะ วันนี้ก็คลิปสั้นๆไว้เท่านี้ก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะ เหล่านี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ